ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณด้านในคอนโซลนะครับ ที่ยังไม่ได้เคลือบนะครับก็นี่ นะครับ ก็เคลือบด้านในนะครับนี่ นะครับให้ท่านผู้ชม ได้รับชมนะครับ นี่ ครับเมื่อเราเคลือบพลาสติกด้านในคอนโซลก็จะมันเงาขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องของจ่าพันขาประจำนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับจ่าก็มีวิธีดีๆนะครับที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเผื่อนำไปใช้ประโยชน์นะครับเกี่ยวกับการที่เรานะครับจะเคลือบพลาสติกนะครับที่ ใช้เกี่ยวกับเคลือบในรถหรือว่าพลาสติกคอนโซลต่างๆนะครับด้วยน้ำยาที่เราจะทำเองนะครับสำหรับ พวกแว็กที่เรานำมาเคลือบพลาสติกที่ เราซื้อมาจากร้านประดับยนต์ต่างๆนะครับก็มีราคาแพงนะครับเราก็จะ มาใช้สิ่งในครัวเรือนของเรานะครับเพื่อที่จะทำของเคลือบพลาสติกขึ้นมานะครับส่วนอุปกรณ์ที่จะใช้นะครับมันก็จะมีเนี่ยครับน้ำมันพืชเนี่ยนะครับก็จะใช้น้ำมันพืชยี่ห้อไหนก็ได้นะครับไม่ต้องจำเป็นต้องเหมือนจ่านะครับแล้วก็จะมีน้ำยาล้างจานนะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแล้วก็จะมีน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับก็จะมีอุปกรณ์เท่านี้นะครับ ส่วนผสมที่เราจะผสมนะครับก็สำหรับน้ำยาล้างจานนะครับก็ถ่ายมาใส่ขวดเล็กแบบนี้นะครับก็จะได้ บีบได้สะดวกนะครับ ก็จะใช้ขวดเล็กนี้นะครับเพื่อที่ผสมในขวดแบบนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีนะครับก็ขวดธรรมดาก็ได้ครับ ถ้ามีก็ใช้แบบนี้จะได้สะดวกนะครับก็น้ำยาล้างจานนะครับเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ก็บีบแบบนี้นะครับก็1ช้อนโต๊ะครับท่านผู้ชมใส่ผสมลงไปในขวดนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ น้ำมันพืช นะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับน้ำมันพืชเหมือนกัน1ช้อนโต๊ะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ใส่ไปแบบนี้1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ผสม ลงไปนะครับ สำหรับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ก็ใส่2ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อจะได้เพิ่มความหอมนะครับเพราะว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มนั้นเขาก็มีความหอมนะครับ2ช้อนโต๊ะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ผสมเขย่าให้เข้ากันครับท่านผู้ชม ก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ นำ หัวฉีดนะครับมาใส่ ก็จะได้น้ำยาส่วนผสมที่สำหรับ ฉีดพลาสติกในรถยนต์ชนิดเข้มข้นเลยครับท่านผู้ชมเมื่อเราเขย่าเข้ากันแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับอยากได้จำนวนที่เยอะกว่านี้นะครับท่านผู้ชมก็ใส่ส่วนผสมต่างๆเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเราจะ นำไปทดลองในการฉีด พ่นเคลือบพลาสติกในรถนะครับส่วนอุปกรณ์ที่จะใช้ในการเคลือบก็จะมีฟองน้ำเนี่ยครับในการที่จะนำไปเช็ดถูนะครับตรงนี้ครับท่านผู้ชมที่เป็น ขอบพลาสติกนะครับ ที่เราจะเคลือบนะครับเนี่ยอันนี้ก็ ล้างรถมาเรียบร้อยครับก็จะเคลือบพลาสติกนะครับให้ท่านผู้ชม ได้ทดลองนะครับก็จะเคลือบคอนโซลก็ได้นะครับแต่อันนี้เดี๋ยวลองเคลือบด้านนอกนะครับให้ ท่านผู้ชมได้รับชมนี่นะครับท่านผู้ชมก็ เราก็ฉีดเนี่ยนะครับหรือจะฉีดลงไปแบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับลองเช็ดเคลือบดูนะครับ นะครับท่านผู้ชม นี่เราเช็ดเคลือบแล้วนะครับ นี่เขาก็จะเงาขึ้นมาทันทีเลยครับ สำหรับ นะครับมีกลิ่นหอมเลยนะครับ ตอนที่เราเคลือบแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมที่เคลือบไปแล้วนะครับผิวของเขาก็มันเงาขึ้นมาเลยครับจากที่กระด้างออกขาวๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับเคลือบ ใช้น้ำยาเพียงนิดเดียวนะครับเนี่ยครับก็ฉีดไปเพียงนิดเดียวนะครับเขาก็ ดำเงางามขึ้นมาครับด้วย น้ำยาล้างจานกับน้ำมันพืชนะครับเงาขึ้นมาเลยครับเนี่ยครับก็เคลือบเจ้าที่ปัดน้ำฝนด้วยนะครับเนี่ยครับท่านผู้ชม ดำเงางามขึ้นมาเลยนะครับก็จะติดอยู่แบบนี้นะครับ เป็นอาทิตย์นะครับก็ใช้น้ำยาเพียงนิดเดียวก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจที่จะลองทำก็เอาวิธีการแบบนี้ไปทำได้นะครับ ก็จะได้ไม่ต้องซื้อน้ำยาแว็กราคาแพง นะครับก็เพียงแค่นี้ก็ทำได้แล้วครับตรงนี้นะครับเป็นบริเวณด้านในคอนโซลนะครับ ที่ยังไม่ได้เคลือบนะครับก็นี่ นะครับ นะครับก็เคลือบด้านในนะครับนี่ นะครับให้ท่านผู้ชม ได้รับชมนะครับ นี่ ครับเมื่อเราเคลือบพลาสติกด้านในคอนโซลก็จะมันเงาขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชม นี่เหมือนใหม่เลยนะครับ เคลือบด้านในก็ได้นะครับกลิ่นหอมเลยครับ เคลือบพลาสติก ก็ใช้น้ำยาเพียงนิดเดียวก็ทำความสะอาด พลาสติกเคลือบเงาให้เงางามแบบนี้ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่านะครับถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์สำหรับในการที่จะทำอุปกรณ์แบบนี้ก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง จ่าพันด้วยนะครับสำหรับวันนี้จ่าพันต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอสวัสดีครับ